สวัสดีครับวันนี้ผมช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิวลูบิค สองคูณสอง รุ่น MOyors สอง M Evolution ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซื้อมา หกสิบห้า บาทนะครับ จาก TikTok Shop ดูนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูเลย หันกล้องนะครับ หันกล้องอ่ะ นี่นะครับ โอ้ย โอ้ย เวอร์คือไม่ออกเลยไง ออกหน่อยน้อง นั่นนะครับที่แม่ผมแกะแล้วก็มีฐานวางนะครับ แล้วก็นี่นะครับ MoYors สอง M นะครับ มีอีกนะครับ Accessory ครับ ออกมาครับ
ตั้งดีๆสิครับตั้งดีๆสิลูก
น้อง นี่ของแท้
นี่มันเป็นแค่ฐานมันเฉยๆเลย
ไม่ใช่ฐาน มันเป็น accessory
อ๋อ
ที่แบบมันเฉยๆมีแม่เหล็กไหมน้อ
อืม
มีแม่เหล็กไหมน้อ เดี๋ยวผมจะแกะ first turn ให้ดูนะครับ
อืมอันนี้เขาโชว์ให้เขาดูว่ามันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว first turn ให้ดูก่อน
เอาไหมครับ
อ๋อครับ นี่ลูกนุ่มมากอ่ะ นี่นะครับ
มีแม่เหล็กหรือเปล่า
นี่ครับ โอ้ลื่นมากเลยอ่ะ
เอามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับลอง ดูให้หน่อย
นี่นะครับ เดี๋ยวผม first turn ให้คุณดูก่อนนะครับ
ลื่นหรือเปล่าคะ
ลื่นครับ นี่นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ทุกคนเอาไว้ปรับนะครับ ผมก็จะปรับนะครับอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสปูสกรูนะครับ เอาไว้ขันความแน่นหลวมของรูบิกนะครับ นี่นะครับ ผิวของอันนี้น่าจะเป็นผิวด้านชั่วคราวนะครับ เล่นไปก็น่าจะเงานะครับ ลูกตัวนี้เนี่ยเป็นลูกที่นุ่มมากๆนะครับ แล้วก็ลื่นมากๆครับ คอน corner cutting ก็สบายครับ reverse ก็สบายเหมือนกันครับ แล้วลูกนี้เนี่ยก็จะมีแม่เหล็ก ด้วยนะครับ ลูกนี้เนี่ย ด้านในจะเป็นสีขาวนะครับ นี่ครับด้านในจะเป็นสีขาวนะครับ ถือว่าลื่นใช้ได้นะครับ
อืมผมได้มาในในราคาพิเศษมาก
ได้มาราคาในพิเศษมากนะครับ คนอื่นเขาซื้อร้านคิวคิวสองร้อยกว่าบาทครับ ผมซื้อมาแค่หกสิบบาทนะครับ ผมจะมาลองปรับให้ดูนะครับ
เก็บโค้ดส่วนลดกันเอาเองนะคะ
ผมต้องหาล็อกให้มันเจอ หมุนสี่ครั้ง เพื่อความตึง เฮ้ยลืมต้องเอานี้ออกก่อน
อันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรคะ
ฐานตั้งครับ นี่นะครับแล้วก็หมุนตึ๊ก ตึ๊ก ตึ๊ก
อย่าขายมากเนาะ
ตึ๊ก ก็ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่ง สองสามพอครับ สีสดมากนะครับสังเกต นี่นะครับลื่นไหลดังสายน้ำนะครับ
จัดสักชุดหนึ่ง
ถ่ายผมถ่ายผมเอากล้องมาถ่ายผม นี่ครับ
แปดวิครับ
ความแน่นหลวมของลูบิกก็ปรับได้ตามใจชอบ เลยนะครับ ผมจะปรับทุกๆหน้านะครับ เหมือนเมื่อกี้เลย ต้องแหวกเหมือนเดิมผมขี้เกียจแหวก ใส่ดีกว่าดีครับ ก็ สอง พอแล้วก็ first turn คลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ รุ่น MoYu ไอ สอง เอ็ม Evolution ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครอยากจัดก็ไปจัดกันได้นะครับ TikTok Shop Shopee Lazada ครับแต่ส่วนตัวผมจัดใน TikTok Shop นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่จัดให้ ชาแนล ให้ถึง สามพัน ซับนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ